มาค่ะทุกคนวันนี้เกดพามาโซนรังสิตธัญบุรีคลองสองนะคะ มาดูบ้านหลังนี้ค่ะ ว่าทำอะไรให้บ้างนะคะ เป็นบ้านรีโนเวทให้ใหม่นะคะผ่อนเริ่มต้นที่ประมาณ หกพัน กว่าๆใครที่มีเงินเดือนตั้งแต่ หมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปสามารถเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ได้ค่ะ หน้าหมู่บ้านนะคะ มีโลตัสนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้โรงเรียนด้วยอยู่ใกล้กับ ตลาดนะคะ ใครที่สนใจบ้านหลังนี้ทำเลดีมากค่ะ อยู่เส้นรังสิตนครนายก สี่สิบห้า ค่ะ มาดูค่ะ อันนี้ที่จอดรถนะคะ เราปูกระเบื้องให้ใหม่หลังคาเราใส่ให้ใหม่ค่ะ มีปั๊มน้ำแท้งน้ำแถมให้นะคะ มีก๊อกน้ำด้านหน้าใส่ให้เรียบร้อยนะคะ ด้านข้างเราใส่เป็นไม้ระแนงทั้งสองข้างนะคะ เพื่อความเป็นส่วนตัวเนาะประตูหน้าบ้านนะคะ อันนี้เราใส่ให้ใหม่นะคะ ที่จับเป็นแบบก้านโยกแบบนี้นะคะไปเดี๋ยวพาเข้าไปชมด้านในนะคะ พอเข้ามาด้านในค่ะ ก็จะเป็นโซนของห้องรับแขกนะคะ บ้านหลังนี้เราแถมให้หมดเลยนะคะ อันนี้โซฟานะคะ ด้านข้างก็ดีไซน์ด้วย กรอบรูปสวยๆนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ built-in วางทีวีนะคะ ทีวีนี้เราก็แถมให้นะคะ บ้านหลังนี้ใครที่สนใจนะคะรังสิตนครนายก เอ้ย เส้นรังสิตนครนายกอยู่คลองสองธัญบุรีคลองสองนะคะ มาดูโซนของห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำอันนี้อยู่ใต้บันไดนะคะ นี่ทุกคนอยากจะนำเสนอมากเลย กระจก เหมือนในคอนโดค่ะ เวลาที่เราจะแต่งหน้า เปิดไฟได้ด้วยนะ ปิดไฟ มีเวลาตั้งแต่งหน้าเราจะได้ดูเวลาได้ว่าถึงเวลาไปทำงานแล้ว นี่มาดู ไปดูโซนของข้างหลังกันค่ะ อันนี้แยกกั้นให้ อันนี้ทำเป็นห้องกินข้าว ห้องรับประทานอาหารเราโต๊ะกินข้าวเราแถมให้เรียบร้อยนะคะ แยกโซนให้ ที่สำคัญนี่เคาน์เตอร์บาร์นะคะ สามารถเปิดปิดได้นะคะ มีกรเลื่อนระดับได้ด้วยนะคะ สวยงามไป แล้วนี่ค่ะทุกคน อันนี้เป็นห้องกินข้าวที่สามารถปิดเก็บเขาเรียกอะไร ปิด ป้องกันกลิ่นเออได้นะ ไปดูโซนของข้างหลังนะคะ อันนี้ก็เป็นเคาน์เตอร์ครัวให้เครื่องซักผ้านะคะทำใช้วางพื้นที่ได้เพิ่มข้างบนวางทำกับข้าวหรือวางอะไรได้นะคะ อันนี้เคาน์เตอร์เอชั้นทำให้นะคะ แล้วก็มี hood ดูดควันนะคะ เตาแก๊สนะคะ ให้เรียบร้อยบาน sink นะคะ ใส่ให้เรียบร้อยค่ะทุกคนนะคะ built-in นะคะ ตู้เก็บของคือพร้อมอยู่มากใครที่ กำลังหาบ้านโซนนี้เนาะคลองสองหลังนี้เลยผ่อนเริ่มต้นที่ประมาณ หกพัน กว่าๆไปเดี๋ยวเก็บพาขึ้นไปดู ชั้นสองส่วนของห้องนอนว่าสวยงามแค่ไหนค่ะไปนะคะ บ้านหลังนี้ผ่อนเริ่มต้นที่ประมาณ หกพัน กว่าๆใครที่เงินเดือนตั้งแต่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปนะคะทุกคนขึ้นมาชั้นบนค่ะ ก็จะมีโซนของห้องน้ำอยู่ตรงกลางนะคะ ขึ้นมาเลยห้องน้ำอยู่ตรงกลางนะคะ อ่ากระจกก็ใส่เหมือนกันเลยนะ เล่นอันนี้ได้ rain shower เราใส่ให้ใหม่นะคะ แล้วก็ก่อบล็อกขึ้นมาไว้วางของ อันนี้ห้องนอนด้านหลังนะคะ ห้องนอนด้านหลัง เราไม่ติดใครนะคะอันนู้นนะคะ ใกล้โรงเรียนเลยนะคะ มองเห็นโรงเรียน